ทำ Android Auto Thailand นะครับมารีวิวในส่วนของ E หกสิบ นะฮะลูกค้ามาใส่จอตรงรุ่นของ HDM เป็นตัว แปด นิ้วฝั่งด้านในนะฮะเนี่ยกล้องหลังนะฮะ ลงตามพวงมาลัยนะฮะพอดีเป๊ะเลยนะฮะสวยงามมากนะฮะกดเซนเซอร์ถอยยังทำงานปกตินะฮะแล้วเราก็สามารถกดออกนี้ได้ แล้วเกิดเราเข้าระบบ Android นะฮะเราเข้าคลิกที่หน้าจอตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้ระบบ Android ได้เลยนะฮะเป็นจอฝังแบบตรงรุ่นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะสามารถดูหนังได้ นี่นะฮะ นี่เลยแล้วก็เพิ่มเสียง นี่นะฮะเราทำพวงมาลัยสามารถใช้งานได้นะฮะ แล้วก็สามารถออกมา ลงแอปต่างๆเพิ่มเติมได้นะฮะ E หกสิบ YouTube Netflix ที วีออนไลน์ได้หมดนะครับถ้าเกิดใช้ใช้ในส่วนของ อันนี้ระบบเดิมก็สามารถใช้งานได้ เอฟ เอ็ม ได้
แต่มันหลุดไปยังไงสงสัยมันจะหลุดไปแล้วมัน
ค่ะ ท่านก็ไม่เจอใช่ไหมคะ เอกซเรย์อัลตราซาวด์อะไรก็ไม่ไม่เจอใช่ไหมคะ
แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ คลิก กล้องหลัง โอเคครับครบครับผมใครใช้ E หก สามารถติดต่อได้ที่ Android Auto Thailand ได้ครับผมไม่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ต้องลงแอปต้องลงลงอะไร